สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสรายุทธพุทธศิลป์นะคะ วันนี้น้องแพรพามาดูบ้านนะคะ พี่ๆ มาดูวันนี้ช่างไฟเข้าแล้วนะคะ ส่วนช่างสาบ <laughs> ช่างฉาบ <laughs> ก็ เสร็จฉาบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เปลี่ยนชุดทีมช่างใหม่เข้ามานะคะ วันนี้ก็เป็นทีมช่างไฟนะคะ เข้ามาติดตั้งไฟระย้าตรงโถงบันไดให้น้องแพรแล้วก็
รู้ว่าแม่นอันน้อย
เก็ บไฟตรงจุดที่ยังไม่เสร็จนะคะ
รู้ว่าแม่นอันน้อยเด้ ไม่เห็นของแถมอ่ะ
ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
ปักใหญ่
หลังจากที่พี่ช่างไฟเข้านะคะ ก็จะเป็นพี่ช่างสีเข้ามาเก็บสีนะคะ แล้วก็จะเป็นการทำความสะอาดเตรียม ตรวจสอบบ้านครั้งที่1นะคะ วันนี้น้องแพรพามาดูว่าพี่ช่างไฟเขาจะทำการติดตั้งไฟระย้ายังไงบ้างนะคะ รอชมด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปของน้องแพรค่ะ วันนี้ก็เป็นการ เตรียมติดตั้งไฟระย้าตรงโถงบันไดนะคะ
ใส่หลอดไฟ
มาดูว่าจะสวยงดงามอลังการขนาดไหนนะคะพี่ๆ ฝากติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ทางใด
จ้ะ
เอาทางหน่อยไปลง
ทางผีขึ้นทางหน่อยลง
เป็นอาชีพ
อันนั้นมันเป็นพลาสติกบ่คะอ้าย
เป็นเหล็กครับ
อ๋อเป็นเหล็ก เป็นเหล็กอยู่ ใช้เวลาโดนบ่คะ อันนี้ติดตั้งตัวนี้อะใช้เวลาโดนบ่
ถ้าประกอบไอ้นั่นอีกห้อยห้อยห้อย
มันเยอะแยะเลยครับ มั่วที่มัดอยู่นี่อยู่ตรงนี้หมดนั่นแหละที่ก้อนพุ่งวิ่งอยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่น้อยวันนี้ทั้งวันเลย
อืม
แล้วทั้งวันเลยที่
2 ทุ่มมันจะเสร็จไหมนั่นน่ะ ก็มีแต่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนั่นน่ะ4, 5, 6 ห่อน่ะ
เพื่อนเราไปก็
ครับ ก็เลยไหว
โอ้ยไปกวนกันออกไปลูกออกไป
ไม่ใช่น้อยนะเลย
ไปไปไป
ไอ้โคกเอิญเอาเปาๆออกไปนะ
ไปไปลูกไปไป ไปไปลูกไปไปไปมากวนกัน
มันนอนมันมาตรวจ มันเป็นเจ้าของบ้านแต่พอ
ไปออกไป
เปาๆมานี่ไหม
ไปไปไป
เปาๆมา
ไปของกัน ไปของกัน
เสียงหอบ
ทดลองไว้แล้วเป็น โอ้หลายสี
สามสีคือกัน
สามสีคือกัน
สามสีไฟสามสี
ธรรมดา
กระเป๋า
มันเจ็บนางรางเราเหรอ
ถ้างั้นเราก็ต้องลดไอ้มันอีกชั้นหนึ่ง
รถไม่ได้มันต้องเกาะอันบนหน่อย
เดี๋ยวใส่หาวิธี
ไม่ได้มันเกาะอันบนเฉยๆอันล่างไม่ต้องใส่แล้วนะใส่ทีหลัง
นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงเออ
หลอดไฟไปใส่หลอด
หลายบ่พ่อ
เปลี่ยนไฟที่เนาะ หลอดหลายมัน
แต่พ่อเห็นแค่ติดหลอดพ่อก็ว่าเปลืองไฟแล้ว
ตัวนี้ไปยังนี่ ตัวนี้สู้มันยัง
มันไม่เปลี่ยนหรอกครับ
นะ
เดือนนึงเปิดเส้นนึงมันก็ไม่เปลี่ยนเลย เปิดไปตลอดเปลี่ยนแล้วเนาะ เปิดซื้อมือเปลี่ยนอาทิตย์นี้เปิดเส้นนึงก็สั่น
เรียนไม่ตลอดแล้วนะ
เปลืองเบิดทุกหลอดแล้วเนาะ
ผมว่าขนาดใส่แค่3-4 หลอดเดือนนึง3-4 ร้อย พอคุ้มมาเดียวนึง
รถมา เราเด็กมาถึง
ก็สิว่าได้เปิดตลอดเนาะก็สิเปิดแค่หม่องนี้แย่ง
อะไร
ยังใส่หลายมันก็เปลี่ยนเนาะ
ข้างๆนี่ หลอดแบบนั้น
เด้อ หมอหันติดแอร์ หมอหันติดแอร์ อ้าวเขาเจ้าจงปองมาให้ติดแอร์นั่น
เอาหมดเลย
ปล่อยมันหยังเบิ่งคนละโตตัว อีน้อยๆแล้วอย่าปล่อยแล้วมันนั่งบ่เป็น
เดี๋ยวเดินเดินไปทางคุณเดิน มันต้องใส่
อันนั้นคือออกสีต่าง
อ่ะเอาที่เหลือ เอาถอดเอาที่เหลือใหม่ถอดไป มันขึ้นมันขึ้น เอาไหมเอาไหมอีกรอบนึง เอาหมุนขึ้น
ได้ไฟแล้วเหลือห้อยมาทีนี้
โอ้ย โยกขึ้น
นายกกันนักแล้ว
จอขึ้นช่วย ไปกัน
เอาเลยค่ะพ่อ
เอ้ยไปไล่สู มามั่วไล่สูนี่
หนูนั่งมาถ่ายคลิป ค่ะตอนนี้นะคะก็จะติดตั้งไฟระย้าเพดานนะคะทุกคนพี่เขาก็พยายาม
เนี่ยมัน ข้างล่างอีก
เจาะ
ไม่นอน
ฮะ
ช่วยแต่มันដាក់ពោះ
อะไรของ
តដាក់នេះសិនមកដាក់នេះផងទៅវាណត់មកទៅបាក់ស្វ័យទៅគាត់
อันนี้พี่เขาพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ พี่คนไหนแปลออกแปลให้ฟังด้วยนะคะ
ไปแล้วมันด้วยผมมีเขาเฮ้ย
เดี๋ยวงานตอนนี้บ่มีเฮ็ดจังได พวกอยู่ซื่อๆมันสิมีเลยก็ต้องเฮ็ดงานบ่มีเงินนี่
โอ้ยนี่ไม่ได้ลงเพาะอะไรกินเลย
กินข้าวตามเวลาได้ไหม
อะไรแกไม่กินเพื่อนน้อง สี่ทุ่มห้าทุ่มมันแล้วกิน กินภาษาแล้วเอาเพาะ ไอ้เม็ดน้อยๆไอ้นั่นน่ะ
ค่ะ นี่ภาพ เอามันมาปล่อยไว้ข้างนอกมันก็บ่โดดไปไสแล้วมันสูงมันย้าน อีน้อยๆมันบ่กล้าโดด สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะคะ แล้วจะพามาชมบ้านในคลิปต่อไปนะคะ
มันไปโคตรหยังนะเธอ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรบอกลาไหม ไม่มี
สำรวจเมือง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ มันเป็นแผนกสำรวจไงตัวนั้น